องค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปลูกจิตสำนึกเยาวชนจัดการขยะค่ะ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ที่โรงแรมประจวบแกรนด์ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายสราวุธ ลิ้มอรุณรักษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กิจกรรมการจัดการขยะง่ายๆที่ทำได้ในบวร บ้าน วัด โรงเรียน มีคณะครูและนักเรียนระดับชั้น ป ห้า ถึง ป หก จาก สามสิบเอ็ด โรงเรียน ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต หนึ่ง และเขต สอง และโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์รวมจำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ คนเข้าร่วมกิจกรรม โดยได้มีการจัดแสดงนิทรรศการจากโรงเรียนต้นแบบ สี่ โรงเรียนในอำเภอทับสแก ตามโครงการโรงเรียนไร้ถังขยะ ได้แก่โรงเรียนบ้านทุ่งยาว โรงเรียนบ้านดอนทราย โรงเรียนบ้านอ่างทอง และโรงเรียนอนุบาลทับสแก การเสวนาในหัวข้อบวร บ้าน วัด โรงเรียน โดยพระปลัดวชิระธรรมวชิโร เจ้าอาวาสวัดทุ่งกลาง อำเภอทับสแก นายวานิชน้อยแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนทราย นางสุภาพันธ์จูสวย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งยาว นางสุนันท์ประสบผล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลทับสแก พร้อมการจัดกิจกรรมปัญหาการจัดการขยะแก้ได้ด้วยตัวเรา กิจกรรมโลกร้อนเพราะใคร และการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติในการคัดแยกขยะ มุ่งให้เด็กและเยาวชนนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปปฏิบัติในการจัดการขยะที่บ้านและโรงเรียน สร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมบริหารจัดการปัญหาขยะลดภาวะโลกร้อน ทั้งนี้ปัจจุบันปัญหาขยะมูลฝอยถือเป็นปัญหาสำคัญ ซึ่งนับวันจะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น เป็นผลสืบเนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของประชากร ไม่ว่าจะเป็นประชากรในพื้นที่ หรือประชากรแฝงที่เพิ่มขึ้น พร้อมกับการขยายตัวของชุมชน ถึงแม้ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการปัญหาขยะมูลฝอย ได้มีการกำหนดรูปแบบหรือวิธีการในการจัดการไว้แล้ว แต่ยังคงไม่เพียงพอ หรือไม่สามารถตอบสนองต่อปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้นได้ และยังคงก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ เช่นปัญหาขยะตกค้าง ที่ก่อให้เกิดความสกปรกในพื้นที่ ปัญหาด้านกระบวนการกำจัดขยะหรือปัญหาสิ่งแวดล้อม รวมถึงปัญหาโลกร้อน ขณะที่ขยะประเภทเศษอาหารที่เหลือทิ้งก่อให้เกิดก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง ยี่สิบห้า เท่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดร่วมกันจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องขยะ เพื่อให้เด็กและเยาวชนนำไปปฏิบัติในแนวทางที่ถูกต้อง และนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลสู่คนในครอบครัวและชุมชนต่อไป